โอ้
หลายตัว
โอ้มันจากตัวนี่
โอ้มันจะขาดมันจะขาดนั่น
ไม่
โอ้สองเลยสองเลย
โอ้ สองสามเออเขาหลายด้วยนี่เขาหลายด้วยนี่
ไป
ไป
เอาแค่พออันนี้
ยัง เอาครับวันนี้ครับเช้านี้ครับ กับทีมงานเดิมครับทีมงานหากินลูกอีสานเหมือนเดิมครับนะครับนำทีมด้วยบ่าวเบลลูกอีสานแล้วก็ เซียนออฟ เสียมออฟการบินอีสานครับ อู้ครับมันออกมาไกลครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เนื้อหน่อยไง
โอ้ใส่ไง
โอ้โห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 
สอง
มาทานมาทาน
สองโลบวก
โยโอเคโยนี่
โอ้ตัวใหญ่
มาทาน
เอาไปขึ้นบนเมาเพื่อขึ้นอยู่รถบ่วะ
ครับครับผม เดี๋ยว เอาไปย่างไปข้างหน้ากับคุณก็ได้เงินก่อนมามีตัวต่อไป
แต้มแรกแต้มแรก
แต้มครับ
หนึ่งแต้มเด่นออกมาตั้งไกล
อืม
ไม่ประขาดเด้อ
มันขาดช่วยลงน้ำเด้ มันตัวใหญ่มีปลา
อีตลอดเรื่องนี้
ผมยังไม่ขาดดอกเอาเฮ็ดหลอบดี
เอา เรื่องหลุดแล้วนะ
แต่ว่าหมองด่าเขามันเป็น เจสูเจสู
ใช่
นี่เลย
เอาแล้ว
โอ้
หลายตัว
โอ้มันจากตัวนี่
มันจะขาดมันจะขาดนั่น
ไม่ ดู
เอาหลายตัวแท้
เอาแล้วน้องสร้างวันนี้ทำงานแล้ว
โอ้ยรอบสิ่งตัวนี้โอ้ยเห็นแต่หัว
โอ้สองบอกว่า สองบอกว่านี่
สองหรือสาม
สวงบ่
มีสามแท้
โอ้
สี่บ่
โอ้มันคือโอ้สาม
มันมาแนวไหนนี่
โอ้มาแนวใดเด้
บอกแล้วบอกแล้ว
สามตัวนี้ เอาไปเอาปอด โอ
มาแนว้ไหนวะนี่วะ
มาแนวใดสามตัวเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เซลฟี่กันบ่ดิเอา เซลฟี่กัน มันหมานหลายเนาะ
เออเขาสามตัวเลย
เดี๋ยวสามเลย
เบิดเลยบ่นี่มึงเอาขุดไหม
เบิดแล้ว
สีร้านเขาดีมั้ยนี่โอเคเสียปลาเสียรถข้าง
เขา เขา
ใช่นี่
เนี่ยหลุมเก้าผมนี่
นี่นี่บางทีงงๆสินี่แม่มันเป็นงงๆสินะ
อุ้ยอุ้ย
ปลาจัง
ปลาแตง ปลาแตงครับปลางอปลาแตง
เอา
เอาสร้าง
ปดไป
เออปลา
เอาตัวมันดินออกสิ
อันนี้ก่อนอย่ามันเต้นออก
อ๋อ
มัดไปสุดหลังอะไรเจอ
โอ้นี่นี่เอาของใหม่มาเลยนี่ <laughs> สติกเกอร์มันถิ่มอยู่เลย
สติกเกอร์ยังติดอยู่ หรือว่าโครงสร้างสองอันนะ
โอเค เอามัดบนข้าง มันมัน
มันมัน สองแต้มครับอู้หนักครับ
อ๋อว่าเอาเบิดบ่เอาเบิดเด้อ
ไปครับไปครับ
บ่หน่อยเด้ครับนี่เป็นโล่เด้นี่เทละโตนี่
เบิ้งเนี่ยเบิ้งเข้าปล่อยเนี่ยว่าเข้าปล่อยได้นี่
อันนี้ถือว่า
ปล่อยคือเก่าได้ครับ
บ่บ่ได้ใส่เนาะ
เนี่ย
เนี่ยได้
โล่หนึ่งบ่ได้
ได้หนึ่งตัวปล่อยสองตัว
เดี๋ยวพอ
ไป
ไป
เอาแค่พออันนี้
ยังมาเขาไหม
เออเอาแค่พออันนี้
ฐานรุ่นใหม่ครับผมฐานหากินเชิงอนุรักษ์
ไป อ่าเราดูเราดูรอบเราดูรอบเซียนเซียนช้างกับเซียนออฟไปแล้วครับบ่าวช้างกับบ่าวออฟไปแล้วไปดูบ่าวเบลลูกอีสานครับ รอบ รอบทีเด็ดของเขาครับอ่ะไปดูกันครับ อ้าวอ้าวบ่าวเบลอีสานไป
เอามาบัดนี้ นี่ได้เสียงตุ่มมาหนึ่งน้ำหน่อยๆไม่ได้ลอกลงมาเชื่อ
อยู่ทางผุนก่อนเอ้า
เราขึ้นตัวไม่แง่ดอก ยามรอบ ตัวไม่แง่ดอก ข้อหน่อยสิปล่อยเลย น้ำหน่อย
แมนบอมันซัดเป็นสองกิโลเท่าไหร่
นั่นโอ้
โอ้สองเว้ยสองเว้ย
สองสามเออเขาหลายด้วยนี่เขาหลายด้วยนี่
ก็เสีย
เขาหลายก็มูเนี่ย
เอาหลายกูมัว
เออสามตัวนะ
จิกจิกจักจัก
สามสี่โอ
สาม
สาม
้
สามตัว
ตัวน้อย
โอ้ใส่นี่หมดเลย
ใส่ซ้ำแขน
อืม
นี่ได้อยู่ใส่นี่
ใส่เดียวกันหมดเลย
ปล่อยครับ
อ่า
ปล่อยครับเด้อครับโอ้ต้นซ้ำนี่นี่เบาเลยครับทีมงานเฮา
เอาเขาเอาทำนี่
นี่ซ้ำนี่เฮาเบาดิ
เดี๋ยวเขาเอาซ้อมใดเอาเบิ้งในถุงเบิ้ง
นี่นี่เอาซ้ำนี่เฮาเอาซ้ำนี่
ใหญ่รุ่นนี้ใหญ่กว่านี้เนาะ
นี่
โลกลัว
เออต้องเอาซ้ำนี่นี่เนาะ
เออ
เปรียบกันเนี่ยเอ้ยเปรียบไม่ได้ไปหน่อยโคตรม้อยหน่อยไป
หมานหมานอยู่ น้ำสามแล้วสามแต้มแล้วเอาหลังเดียวก็โอเคแล้วหมานครับ
มันมันครับมันมันปล่อยเบิดตัวน้อยนี่แหละเฮาปล่อยเบิดโหลด
เกียร์สากบ่ได้เนาะ เนี่ยบ่ได้เกียร์ นี่เสื้อสุดงาซ้ำนี่พอดีนี่
อืมพี่ซื้อมาแล้ว
อืมซ้ำนี่
ใส่นี่แหละ
เนี่ย
สิบสี่บาทอี
ถือถือ
ไผไผมีบ่มีไปเอาเด้ออยู่บ้านมันบักยิ่ง
สิ่งให้ร่อนนี่นะ
เออขันมันขันง่ามันขาด
ไปครับปล่อยเบิดเรียบร้อยแล้วครับบ้าวเบียวครับตัวน้อยเบ้า โอเคครับ
ตัดออกเยอะแต่เข้ามา